ยชวนุนเอไปตัวปุ๊บไพูทัำเบิกเล้เนอะแต่ชิไม่ใช่ลเชียแต่ชิโนยมประมาณเกมงแต่ชิมาเจียจีบอกชิลีเนะโลิคสสุดยอดมารรกาศไมใช่เนอะเจียจีบอกาชลชัก็เกิดเทียนลยนะสวยอยู่นะ มีแต่เหมาะมองไม่เห็นอะไรเลยรีวิวหน่อยสิรีวิวหน่อยอากาศคือแบบอุ้ยเย็นมากถนนขึ้นมานี่คือแบบโอ๊ยน่ากลัวมากเลยตอนนี้ตอนนี้สิบโมงกว่าแล<ม>้วนะ,นะ ปาฝนออยมันเป็นมันก็อยู่ไปอยู่จะเคลื่อนร้อนฝนนะพี่นี่ไม่ใช่เหมยนะอู้วูวดูเห็นเลยมาครั้งแรกบ้านเราไม่ได้เป็นดอยขนาดนี้นี่ฝนลงทุกคนคือแบบ บรรยากาศตอนนี้เหมือนฝนลงนะเหมือนไม่ใช่เมยละเหมือนฝนลงดูผมดูผมฝนนี่แหละไม่ใช่เหมอนแล้วแล้วปฏิวัดิแล้วสุดยอดอากาศฮะเอเออันนี้ก็เธอเข้าในร่มหระอของกิน วิวดูม ah. ิ mm ้นแคนลอดเบบีน่ารักมากเลยอันนี um> <h <h okay <h <h ้สั่งได้ค่ะเฮ้ยเอาเอาตักพกหนึ่งหนึ่งร้อี่สิบห้ะ พอนี่อร่อยมากถ้าไก่ลูกพอใหญ่เนี่อร่อยแน่ลองชิมดูไหมชิมซีได้นะคะครับเดียวสักคู้ครับที่เขาจะลง ladies สวยเธอะเอ้งงบาทจ้าะนืเลย มีประมาณนี้นะคะลูกพอแนะนำลูกพออร่อยพอหวานมากพ้อหวาน้าก้องโเลาาสดาค่ะมีไว้นึงกว่ชิมไปไม่หมดว่าหลายวาันจะเอาที่มัน้องิวนามหมดเลยอันนี้ค้อิ้หมดเลยอืม้านจะเอาแงเ ได้แล้วสามลูกก็สามลูกเจ็ดชันลกว่าอยบอะไรลาลูกเขาลูกเขาอ่ก็เยอะสาแล้วเรลูกใหญ่สากไไม่เลือกได้อ่ะอเมื่อกีบอกจะเลือก่ง เดียวกินอะไรนะข้อสนใจเป็น้วยืมข้อบ้างหรอลองชิมดูได้นะไม่้ขวออร่อยแต่แต่กินแล้วนะาขวานยสาไลพ่าไรจตมัจะเป็น้วยไม่รเมาเลยกินกแล้วป่ย่วยกินกินลืมหัวช่วย้าวัยไม่งั้นนีไม่ให้ซื้อเลยอร่อยจนลืมให้ขอากินเฉยๆถ้ากินแล้วลืมหัวไม่ซื้อ มาแรกเนียมาเห็นอูแบบนี้อัลอนัเราสงคนอ่าอันนั้นสองคนสองลูกลูกเออจะลองปล่อยไหมดิโลเท่าไหร่โลที่รอยคิดได้ร้อยบาทต่เนี้ยเี่ล้วโลขึนเลยมาเลยแหมแหมไปเลย धन्यवाद